เรารู้สึกไงบ้างครับที่เราเป็นเหมือนว่าตอนนี้เป็นเทพีแห่งกีกี้ไปแล้ว
หนูเป็นอะไรนะ
เทพีก็คือใครพูดถึงกีกี้คิดถึงเรา
เอาจริงหนู proud มาก
เออ
เป็นหนึ่งในสิ่งที่ proud ที่สุดในชีวิตเลยเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้แบบเก่งไปซะทุกเรื่อง
อืม
ไม่ได้ทำได้ซะทุกเรื่อง
อืม
แต่เป็นเรื่องที่สนใจอะแล้วเรื่องที่สนใจกลายเป็นเรื่องที่คนพูดถึงเรื่องกีกี้ไม่มายเลยเอาจริง
เออ
ๆ ชอบมาก proud จริง ๆ ที่ได้แบบเป็นไอคอนเรื่องกีกี้เพราะว่าเราอะความตั้งใจของเรามันดีไงเอาจริง
อืม
ๆ หนูดูเป็นคนแบบแรงๆ แต่ว่าความตั้งใจคือดี คือรู้สึกว่าถ้าเกิดสังคมเราสาวๆ มีความเข้าใจเรื่องกีกี้มากขึ้น การดูแลการรักษาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีขึ้นเหมือนกันค่ะ
ด้วยความที่เราแบบว่าอ่ะเป็นคนตรงๆแรงๆหรือเวลาพูดอะไรออกไปเงี้ยมันมีคอมเมนต์ที่แบบว่าแรงๆกับเราบ้างไหมแบบเฮ้ยไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
พี่เห็นหนูร้องไห้หรือเปล่าคะ
เออ
ไม่ไม่เอาจริงๆนะถามว่ามันมีไหมมันก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยซึ่งพอคนมันจะดังนะคะ
เออ
มันจะป๊อปอย่างเงี้ยมันจะให้ทุกคนมารักมาชอบแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้คือหนูอะเตรียมใจไว้ตั้งนานแล้วตอนแรกอะคิดว่าจะโดนแบนกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าแบบสังคมเปิดมากขึ้นแล้ว แล้วก็คนที่มาดูเราเขาก็แบบว่าค่อนข้างที่จะค่อนข้าง open community คือบางคนที่เขาไม่ชอบคอนเทนต์เราเขาก็ข้ามผ่านได้
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณที่ทำแบบนั้น คุณไม่จำเป็นต้องชอบก็ได้ไม่ชอบข้ามผ่านเฉยๆได้เลยค่ะ
แล้วอย่างนี้มันมีแบบว่าพวกแบบว่าโรคจิตหรือใดๆอะไรอะไรมามามาบ้างไหม
คนชอบคิดว่าหนูอะได้ DM แปลกๆนะพี่บอกเลยเขากลัวหนู
เออ เอาจริง
จริง ๆ มันเหมือนกับแบบเขาแบบ คือถ้าเกิดเขาพร้อมพูดเรื่องนี้หนูพร้อมนั่งคุยเลยอะ
จริงเหรอ
มาเลยแบบเออจริงฉันอยากจะทำคือบางคนเขามาอยากจะคุกคามเรา ให้เรารู้สึกแบบว่าฉันเนี่ยเป็นเสือแล้วเธอเป็นเหยื่อ
เออเออเออ
แต่หนูอะ มาพูดกันเลยมานั่งคุยกันเลยมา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 อย่างเงี้ยน้อยมากเอาจริงๆ
ไม่มี
DM แปลกๆกันน้อยมาก แต่ว่า DM รูปแบบว่าส่งรูปจูมานี่คือปกติค่ะ
ปกติ
หนูว่าหลายๆคนก็เจอมี
ตอบไหมตอบ
ไม่ตอบตอบทำไม คือหมายถึงว่าถ้าเกิด you มี follower เกินพันใช่ว่าเคยได้สักครั้งในชีวิตแหละ มันโคตรแบบเป็นอะไรที่ normal ที่สุดเลยอะ
เออ
ซึ่งมันแปลกไงแต่ว่าอืม
อืมอืม
อันนี้คือถือว่าเป็นวิธีจัดการของเรา
ก็ว่าให้อะไรคะให้ทำอะไรคะ
แบบว่าวิธีจัดการที่แบบว่าเวลาถ้าเกิดใครส่งรูปมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
เปิดดูแต่ไม่ได้อ่ะแต่ว่าไม่ตอบ
เออเปิดดูแต่ไม่ไม่ตอบ
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุยยาวเลยถ้างั้น <laughs> ก็ดูไม่แต่หนูไม่ได้ดูแล้วหนูรู้สึกช็อกหรืออะไรนะ คือมันมันมันเห็นแล้วมันก็แบบโอเค โอเค
เออ
แค่เนี้ยค่ะ
แล้วเราไม่มีคอมเมนต์ตอบกลับไปบ้างเหรอคะว่าอุ๊ยเราต้องแบบอะไรยังไงนะแบบหน้าตาแปลกไปหรือเปล่า
เวลาหนูเป็นเงินเป็นทองค่ะ
อ๋อ
พูดไปกันแหละก็ว่างดูทีวีที่บ้านนะแต่ว่าแต่หมายถึงว่าไม่แต่คนเขาส่งมาอย่างเงี้ยเขาตั้งใจไงบางทีเขาบางคนเขาส่งมาเขาอยากให้เรา react เขาอยากจะบางคนด่าหนูเหมือนกันน่ะเขาด่าที่แบบอุ้ยวันนี้อ่ะฉันตื่นมาฉันจะด่าติช่านะถ้าเกิดติช่าเสียใจหรือโกรธอย่างเงี้ยฉันชนะอย่างเงี้ยฉันรู้สึกว่าไม่ให้
เออ
ไม่ตอบบางทีเป็นอย่างนั้นนะคะใช่ค่ะ
เออแต่ว่าอืม
กับคอมเมนต์แรงๆที่เราเคยเจอมาอย่างเงี้ยเราเคยคิดที่จะจัดการหรือว่าจะแบบอะไรอย่างเงี้ย
ให้เขาจัดการตัวเองค่ะมันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของหนูอะค่ะ A problem is a problem when you see it as a problem, so it's not my problem.
เออแต่ว่าไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมันก็ถึงขนาดที่แบบว่าเราทำผลิตภัณฑ์ออกมาเลยเหรอที่เกี่ยวกับว่ากีกี้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกีกี้ออกมาเลยเหรอในนั้น
อะไรคะ
เอ้ยยังไง โอ้โห เอาไป
ถ้วยอนามัย Flow Day ค่ะ หนูบอกแล้วพื้นที่สื่ออย่ามาสับหนูนะ
เออ
หนูใช้ให้เป็นประโยชน์เลยค่ะ นี่นะคะคือผลิตภัณฑ์ Flow Days
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เป็นถ้วยอนามัย เป็นถ้วยที่พับอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่เข้าไปในรูกิกี้ของเธอ ปุ๊บใช้แทนผ้าอนามัยแบบแผ่น
เฮ้ย
กักเก็บประจำเดือน อันนี้ไม่ตีกับลูกค้านะเพราะลูกค้าไม่มี product นี้
อ๋อหมายความว่ามันใหม่สำหรับเมืองไทยไหมไม่เคยมีไหมมีหรือว่ามีมาก่อนแล้วไม่เคย
ถ้วยอนามัย Flow Day ค่ะแบรนด์หนูเอง มันมีแต่ว่าอาจจะไม่เป็นที่พูดถึงด้วยความที่เรื่องของกีกี้เป็นเรื่องใหม่มาก
อ่า อ่า
เออแบบว่าผู้หญิงเราอย่างที่บอกแบบยืมผ้าอนามัยกันยังอายอยู่เลย แล้วจริงๆนะพอหนูขายถ้วยหนูไม่ได้บอกว่าทุกคนทุกคนต้องมาใช้เปลี่ยนมาใช้ถ้วย คือถ้าเกิดอยู่อยากใช้ผ้าอนามัยใช้ได้ แต่อยากให้รู้ว่าเป็นอีกตัวเรื่องหนึ่งก็แล้วกันสาวๆๆที่แบบว่าคุณอยากจะลองใส่เข้าไปไหมคะ แล้วก็เดินสบายมากว่ายน้ำได้ใส่ สิบสอง ชั่วโมงอย่างเงี้ย
อ่า
ถอดออกทีแล้วก็ล้างใส่เข้าไปใหม่ คือมันประหยัดมากเลยค่ะ
ฮะ ร้านเลยเหรอ
ใช่ล้างใส่ใหม่ได้เลยประหยัดมาก
แล้วแล้วมันจะมีฉลับออกไหม
อะไรนะ
ฉลับออกไหมเลือดเลือดมันจะ
เห็นไหมไม่รู้เรื่องกิกกี้ต้องมากิกกี้บอยนะ
ไม่รู้
ต้องไปดูต้องไปดูกิกกี้ Academy
เออ
เห็นไหมมันมีหลายอย่างที่คนถามหนูว่าว่าฉี่จะฉี่ได้ไหม
เออ
ทุกวันนี้อะพี่รู้ไหม
เออ
คนยังไม่รู้เลยว่ารูฉี่กับรูประจำเดือนคนละรูอาถามคนดูรู้ไหม
ไม่รู้
บางคนจะถามว่ามีกี่รู มาตอบกันเลย สิบหก รูบางที เขาเรียกว่ารูขุมขนไม่นับนะคะ ไม่จริง ๆ คือคนยังมีความเข้าใจผิดเรื่องกีเยอะมาก หนูก็เลยรู้สึกว่าตอนหนูไลฟ์อะหนูพูดจนปากเปียกปากแฉะแล้วหนูพูดรีวนตัวเองทุกๆหนึ่งนาทีอะเพราะคนเข้ามาใหม่เรื่อยๆ
เออ เออ
คือหนูอะรู้สึกว่า enjoy มาก พอเราแบบไลฟ์เรารู้สึกว่าเราให้ความรู้ไปด้วย
อืม
คือมันไม่ใช่แบบทุกคน conversion rate แบบทุกคนจะมาซื้อไม่จำเป็น แต่ว่าแค่มาฟังแล้วได้ความรู้ไปอย่างเงี้ยดีมาก
อ่า
เพราะหลายคนก็มีคำถามว่าใส่ไปแล้ว จะเป็นนู่นเป็นนี่ไหมจะฟินทั้งวันไหมมีหลายอย่างที่หนูต้องมานั่งอธิบาย อ่าไม่ฟินทั้งวันนะคะต่อไว้เพราะว่าพอเข้าไปปุ๊บมันกลางมันอยู่นิ่ง
เออในที่สุด อ่า
มันไม่ได้แบบไปกระตุ้นนะคะ เห็นไหมอันนี้อย่างเงี้ยมาฟังได้นะคะ
เออ
ไปที่ Flow Day ได้เลย
เออ เออ อะไรอย่างเงี้ยจุดมุ่งหมายที่เรา
อาศัยไปใหม่ก่อน
เอ้ยเก่งซะด้วยอ่ะจุดมุ่งหมายของที่เราแบบเป็นอย่างเงี้ยเราต้องการสื่อสารอะไรกับสังคมให้เราให้เขารับรู้อะไรกับเรื่องนี้
จริงๆนะคะ หนูใช้ชีวิตมาหลายปีนะคะ ก็
อืม
ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่กับคนอื่นนะคะ
โอ้โห
คือแบบเน้นตัวเองอะแต่ว่า
เออ
เหมือนกับพอคิดว่าอยากทำ YouTube อะหนูกำลังคิดอยู่ว่าตอนช่วงแรกอะพอมาทำ YouTube อะมันต้องทำอะไรที่แบบดาราส่วนมากเขาก็ทำแบบเป็นการโชว์ไลฟ์สไตล์ แล้วตอนนั้นอะห้องหนูที่อยู่ในคอนโดหนูมี ยี่สิบหก square meter อะพี่รู้ไหมว่ามันเล็กมาก หนูสามารถทำแบบ room tour ค่ะอย่างเงี้ย แล้วจบเลย
อ่ะ
หนูรู้สึกว่าหนูจะเอาไลฟ์สไตล์อะไรไปโชว์เขาอะ
อ่า
เออ ก็เลยรู้สึกว่าเราสามารถตื่นมาแล้วทำคอนเทนต์อะไรที่ทำแบบมี passion ทำได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเซ็กนี่แหละ เออ เรื่องเรื่องเพศเรื่องอะไรนี่แหละ
เออ
พอทำอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันได้การตอบรับที่ดี คน open มากขึ้น ได้ conversation นี้มากขึ้น ก็กลายเป็น passion แล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์มาก เพราะทุกวันนี้พี่มีคน DM มาหาหนูเรื่องแบบหลายเรื่องมาก ไม่ว่าจะว่าพี่คะกิกกี้หนูมีปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้ เจอเรื่องคุกคามอย่างงู้นอย่างนี้ หรือว่าพี่ทำให้หนูมั่นใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ที่เขารู้วิธีการจัดการกับไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือประสบการณ์ต่างๆ รู้สึกว่าเฮ้ยต่อให้มีประโยชน์กับทุกคนนะ แต่แค่แบบกลุ่มหนึ่งอ่ะเรามีประโยชน์รู้สึกว่าสักครั้งหนึ่งอ่ะเออมันมากกว่าตัวเองแล้วอ่ะ
เออ
ก็เลยแบบดีใจมากค่ะ แล้วใครบอกว่าติช่าแบบคิดถึง you คิดถึงกิกกี้ได้เลย I โคตรภูมิใจอะบอกเลย
อ่าโอเคอีกเรื่องหนึ่งเอาเรื่องเรื่องแฟนมั่งไป
อ่าค่ะ
ไปเปิดตัวไปหมุยเปิดตัวหล่อมาก ไปไปเจออีท่าไหนยังไง
ใช่ค่ะ อ่า รออีเวนต์หน้านะคะ ไม่เป็นดาราไหมเป็นดาราไหมโอเคบอกนิดนึงก็ได้อ่าไปเจอที่สวีเดน
เออ โอ
ใช่ค่ะ
้
เป็นชาวสวีเดนก็คือคุยกันรู้เรื่องเลยทีนี้ ก็คือคุยได้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษา
มันเกิด
Swedish ด้วยค่ะ
เขามา จีบเราเลยสวยออร่าจับ
จะเหลือเหรอหนูจีบเขาสิ ไม่คือเราจีบกันหรือเราเจอกันแล้วก็ปิ๊งกัน
อุ้ย
แต่ว่าหนูก็ไม่ต้องรอจีบเสียเวลาอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จีบกันไปจีบกันมา ก็คนมันชอบกันตรงกันเคมีมันได้
อืมคนก็ชมแบบหล่อมากตอนนี้แบบเลิศ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแทนอ่ะ ก็แบบผู้หญิงแฟนเขาก็สวยอะเนาะ เออ
เออแล้วอย่างนี้มันมีอันนี้คือเขาอยู่ที่นู่นป่ะหรือว่าอยู่เมืองไทย
ออมคือเขาว่าก่อนหน้านี้เขาอยู่บาหลี แล้วทำแบบ remote work อะไรอย่างนี้ได้ เขาก็เลยแบบว่า ตอนนี้นะคะมามาเขาเขาคงจะหลงรักหนูมากค่ะ เขาก็มาเยี่ยมหนูบ่อยอะค่ะ ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้อยู่ที่สวีเดน
อ่ามันมีปัญหาเรื่องแบบว่าระยะทางอะไรอย่างนี้ไหม
ก็แทบจะตัวติดกันเลยนะคะ
อุ้ย
หนูก็ไม่รู้จะแบบมีระยะทางอะไรอะค่ะ
เอาเขาเขาข้างรักเรามาก
And me the same babe เผื่อเขามาดูไง
เอ อ
I love you too
เออ
<laughs>
อันนี้มันกี่ อยู่ในกี่เดือนแล้ว
ห้ามถามเรื่องเวลานะคะ
อ๋อโอเคไม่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 ได้ถามเรื่องนี้อ่ะแล้วล่าสุดเหมือนเราจะแบบอำลาเมืองไทย
ฮะ
เราจะไป
หนูจะอำลาเมืองไทยค่ะพี่ฟาดข่าวอะไรนะ
โกอินเตอร์
หนูจะอำลาเมืองไทยหนึ่งเดือนค่ะ ไม่ต้องเห็นหนูไปในทีวีโชว์เลยนะคะ เพราะหนูไปอัดอัดมาแล้ว
อุ้ย อ๋อคือไปไหน
แปลว่าแต่ว่าหน้าหนูไม่หายจากทีวีเพราะไปอัดมาแล้ว
อ่า
ใช่ แต่ว่าหายไปหนึ่งเดือนเพราะว่ามัน
ไปไหนไปไหน
summer ที่ยุโรปไง เราอยากไป คือครอบครัวหนูอะคือหนูอะอยู่ที่สวีเดนใช่ไหมตอนตอนอาศัย เพราะฉะนั้นเนี่ยมาไทยที่จริงตอนแรกอะฉันมากับกระเป๋าใบเดียวนะ มีความฝันนั้นยิ่งใหญ่แล้วก็แบบชนะไงก็เลยอยู่ต่อ มันปังอะเนาะ
อ่า
เออก็แต่ว่าทิ้งครอบครัวอยู่ที่สวีเดนก็เลยกลับไปเยี่ยมครอบครัวค่ะ
อืม
ช่วงซัมเมอร์
ก็คือพาพาแฟนไปเปิดตัวพาแฟนไปหาครอบครัวไป
ฮะ แม่หนูเจอตั้งนานแล้ว
เอาเหรอ
หนูไม่รอช้าค่ะ
โอ้โห
ใช่ใช่คือหลายคนอาจจะรอแบบว่าโอ๊ยฉันต้องรู้จักแฟนฉันหนึ่งปีอะเจ้าครอบครัวคือครอบครัวหนูแบบว่ามันเป็นสนิทกันไงเหมือนกับว่าเป็นเหมือนเพื่อนอะคือ ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรมันไม่ได้แบบต้องไปแอบกันแบบหนึ่งปีแล้วให้พร้อมที่สุดต้องมาเจอคือแบบ hi it's okay ค่ะ
อย่างรักครั้งนี้มัน happy ขนาดไหนติช่ารู้สึกว่าแบบอยู่กับคนนี้แล้ว ว้าวไหม
Well หนูเอาคำนี้มาเพราะว่าญาติหนูเคยพูดนะคะพอเขาเจอผู้ชายที่เขาชอบเขาบอกว่า
อืม
he completes me outside and inside อ่ะโอเคแปลด้วยแปลว่าเขาทำให้ฉันรู้สึกแบบสมสมบูรณ์แบบเขาทำให้ฉันรู้สึกสมบูรณ์แบบทั้งข้างนอกและข้างใน
แปลว่า เก่งมาก
ก็ไปคิดเอาเองนะคะ เขาทำให้ใจหนูฟ
อ๋อู โอเคได้เลยจ้าประมาณนี้
ค่ะ <laughs>
เดี๋ยวโดนช็อตมานี่แหละ
อืม